สวัสดีครับ เกษตรแบบบ้านๆครับ พบกันอีกแล้วกับช่องทุ่งกุลาสวนนาป่าผสม เฮ็ดสวนเฮ็ดนา แล้วก็ปลูกป่าครับ ฝั่งนี้จะเป็นสวนครับ ถัดไปฝั่งนี้จะเป็นนา ถ้าเลยไปฝั่งนี้ ก็จะเป็นป่าครับ ผมเลยตั้งช่อง ตั้งชื่อช่องของผมว่า ทุ่งกุลาสวนนาป่าผสมอยู่กลางทุ่งกุลาครับ พอดี ปีนี้มีโครงการครับ มีโครงการ ขุดคลอง ขุดคลอง ลักษณะเหมือนชลประทานขนาดเล็กครับ อยู่ข้างที่ของผม ผมก็เลยอยากสิ แนะนำ ชั้น ชั้นของดินนะครับ ชั้นของดิน ในทุ่งกุลาที่ขุดลงไปนะครับ มีชั้นดินแบบใดแน่ เพราะว่า ทุ่งกุลาเฮานี่ พื้นที่สี่เหลี่ยมนะครับสี่เหลี่ยมเวลาน้ำมากก็ท่วม ก็เหลือแต่คันแท่ ไหยาง ถ้าคิดที่จะปลูกป่าปลูกต้นไม้ปลูก ปลูกผักหรือปลูกพืชสวนเนี่ยสินะครับเขาก็ต้องขุดสระแล้วเอาดินขึ้นมา ผมจะพาไปเบิ่งว่าต้องขุดระดับใด จังสิเฮ็ดดินชั้นบนนี่ ให้เป็นดินดี ปลูกต้นไม้ได้เดี๋ยวไปเบิ่งกันครับ ตอนนี้ผมก็ลง มาอยู่ในคลองนะครับ ในคลอง ลักษณะเหมือนชลประทานขนาดเล็กครับนี่แต่จริงๆแล้ว ผมสอบถาม คนที่มาขุดโครงการนี่เขาบอกว่าเป็นลักษณะคลองไส้ไก่ครับเป็นลักษณะคลองไส้ไก่ในทุ่งกุลา ในทุ่งกุลาห้องไห้นี่ครับ นี่ครับฟังนี่ นี่ เดี๋ยวมาเบิ่งชั้นดินกันครับ ดิน โอ้ตรงกลางนี่ยุบครับนี่ <laughs> นี่ครับ ชั้นดิน ชั้นดินทุ่งกุลานะครับนี่อันนี้ก็ขุดลงมาประมาณ สองเมตรห้าสิบครับ นี่ขุด สั้นดินสั้นบนนี่ ที่ถมไปครับ คือก่อนที่ถมนี่ชั้นบนก็จะเป็นดิน ดินที่มีความอุดมสมบูรณ์ครับปลูกต้นไม้ดี นี่ครับเห็นหญ้านี่ครับ ข้างบนขึ้นไปพุ่นก็สิเป็น เป็นเป็นดินที่ขุดขึ้นไปครับ ขุดจากข้างข้างล่างไป แล้วชั้นดินที่ที่ผมใส่เบิ่งคือนี่ครับ นี่ชั้นดินที่อุดมสมบูรณ์ ปลูกต้นไม้ได้ครับ แต่ขุดลงมาในระยะประมาณ สองเมตรครับที่ทุ่งกุลา จะเป็นลักษณะเหมือนดินเกลือครับนี่เป็นลักษณะเป็นดินเกลือครับ นี่ครับ เป็นลักษณะเป็นเกลือครับ นี่ครับ เพราะฉะนั้นการการขุดสระที่ สิปลูกต้นไม้นะครับ เราต้องขุดผ่าน ผ่านดินเกลือลงไปอีกครับ ขุดลงไปให้ให้ให้ประมาณสัก สามเมตรให้ไปเจอดินที่บ่เป็นดินเกลือ เพราะดินที่ขุดข้างหลังสุดนี่เสียถ้าเฮาสิเฮ็ดเป็น เป็นโพนสางนะครับ เป็นหลังสระนี่ เราจะต้องขุดให้เลยดินเกลือไปไป ไปไว้ชั้นบนสุดของหลัง หลังหลังโน่นดินหรือเขาเอ่นว่าโพนสางนะครับ จังสิปลูกต้นไม้เกิดนะครับ ถ้าขุดลงมาเจอดินเกลือแล้วนี่ครับ แล้วดินเกลือไปเป็นหนาหนาเทิงนะครับ ปลูกยากครับปลูกไม่หยังกับปลูกบ่เกิดนะครับ ถึงเกิดก็เกิดแบบยาก บ่อุดมสมบูรณ์ เพราะฉะนั้นต้องขุดลึกลงไปอีก ให้เจอดินที่ ที่มี มี มีเอ่อ เขาเอิ่นไม่หยังนะครับเขาเอิ่นว่า ให้เลยดินเกลือลงไปให้ไปไปเจอ ไปเจอดินที่เลยดินเกลือลงไปแล้วก็ขุดขึ้นไปไว้ข้างบนครับ เพราะฉะนั้น การขุดสระ ที่จะเอาดิน มาเฮ็ดหนาเทิงเพื่อที่จะปลูกต้นไม้ ควรสิขุดให้เลยดินเกลือลงไปนะครับ จังสิปลูกต้นไม้เกิดดี นี่ครับ ถ้าชอบ ก็อย่าลืมกดติดตาม เดี๋ยวผม จะเอาสาระดีๆมาฝาก